อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะครูซอก็มาในหน่วยเรื่องใหม่แล้วนะ เป็นเรื่องวันขึ้นปีใหม่ และกิจกรรมวันนี้นะคะครูซอก็มาในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ จากเดิมนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะจากกระดาษห่อของขวัญนะคะ แต่ครูซอก็อยากจะให้มันมีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะครูซอก็เลยคิดว่าเราจะมาพับหมวกจากกระดาษห่อของขวัญเพื่อใส่ในวันปีใหม่หรือกิจกรรมต่างๆที่เรามีขึ้นนะคะฉะนั้นวันนี้ครูซอก็จะมาสาธิตในการพับหมวก การพับหมวกจากกระดาษห่อของขวัญนั่นเองนะคะเราก็อยากจะให้เด็กๆดูครูซอสาธิตรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะอาจจะยากหน่อยนะคะแต่มันไม่เกินความยากเกินมันคงไม่ยากเกินความสามารถนะคะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจดูนะคะในการที่ครูซอสาธิตการพับหมวกนะคะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์การทำการพับหมวกกระดาษจากกระดาษห่อของขวัญนะคะหนึ่งกาวนะคะสองมีดคัตเตอร์แต่ต้องระวังให้ดีนะในการใช้ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะสามริบบิ้นสี่กระดาษห่อของขวัญนะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นกรรไกรเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนแรกเราก็นำอุปกรณ์วางข้างๆก่อนนะคะก็นำกระดาษใบกระดาษห่อของขวัญนี้นะคะกระดาษห่อของขวัญของครูซอตัวนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะเราก็นำมาพับครึ่งอย่างนี้นะคะให้มันเล็กลงนะคะให้มันเล็กลงนะคะอ่านี่นะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะอ่าเรามาพับครึ่งตรงนี้นะคะตอนนี้นะคะจากรูปทรงสี่เหลี่ยมก็มาเป็นรูปทรงอะไรเอ่ยเด็กๆอ่าแล้วก็กรีดมันเลยค่ะกรีดมาตรงนี้เลยนะคะอ่าพับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมโอเคนะคะสามเหลี่ยมนะคะส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้ส่วนตรงที่เหลือเนี่ยเราตัดออกไปเลยนะคะเราตัดออกไปเลยเราตัดออกไปเลยเราจะเอาแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะคะอ่านะคะตรงนี้ส่วนตรงนี้ที่เหลือมันตัดออกไปเลยนะคะตัดออกไปเลยนะคะตัดออกไปเลยนะคะใช้คัตเตอร์ให้ระมัดระวังด้วยนะคะอ่าโอเคตอนนี้นะคะสทิ้งแล้วนะกระดาษห่อกล่องของเขาเป็นสีฟ้านะคะตอนนี้เราก็พับกลางออกมาค่ะนี่ค่ะตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสโอเคนะคะเราก็มาพับครึ่งตรงนี้พับแล้วนะตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะ กระดาษห่อของขวัญของครูซอก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มีมุมทั้งหมดสี่ด้านนะคะ อ่า หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาทำ เรามาพับหมวกกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำนะ เราก็พับส่วนจนปลายนี้นะคะ ปลายแหลมนี้นะคะ พับครึ่ง ตรงที่เป็นพับครึ่งตรงนี้นะ อ่า พับครึ่งนะคะ พับครึ่ง อ่า พับครึ่งตรงนี้นะ อืม ตอนนี้นะคะ เราก็มาพับเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ โอเค ทีนี้เรากางออกเลย พอกางเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาปลายแหลมเนี่ยพับขึ้นนะคะ ปลายแหลมตรงนี้นะ ปลายแหลมตรงนี้นะคะ แล้วก็มาทบตรงที่ครึ่งของสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ที่เป็นรอยพับตรงนี้ค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ อ่า พับแล้วเราก็กรีด กรีดลงไปเลยนะคะ จากนั้นพอเราพับอย่างนี้นะคะ เราก็พับ นับไปเลยค่ะ พับทบไปเลยนะ หนึ่ง หนึ่งแล้วนะคะ พับเลยนะคะ สอง สาม สี่ อ่า ห้า นะคะ พับให้สุดเลยนะคะ พับให้สุดตรงนี้เลยนะคะ พับให้สุดตรงนี้เลย อ่า พับแล้วนะคะ อ่ะ โอเค พับไปถึงครึ่งเลย นะคะ โอเค พับแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำปลายนี้นะคะ ปลายข้างบนเนี่ย ปลายข้างบนนี้นะ พับนิดนึงพอไม่ต้องพับเยอะ นะคะ อ่า พับเยอะนะ โอเคนะ โอเค ตรงนี้นะคะ จากนั้น เราก็ เดี๋ยวนะ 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 อ่า โอเคนะ ตรงนี้นะ เราก็พลิกนะคะ พลิกเลยนะคะ พลิกด้านเป็นที่ด้านที่ด้านเป็นสีขาวนะคะ สีขาวนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็พลิกเลยนะคะ แล้วก็เราก็นำด้านข้างนี้นะคะ อ่ะ พับเลยนะคะ พับเลย พับเลยนะคะ พับเลยนะคะ พับเฉียงนี้นะคะ ก็กรีดเลยนะคะ กรีดเลย เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ พับส่วนตรงนี้นะคะ พับส่วนตรงนี้เลย อ่า พับเลย ทีนี้ ข้างนี้ต่อค่ะ ข้างซ้ายมือครูซ้อนะคะ อืม เราก็ มาใส่กาวกัน นะคะ ตอนนี้ อ่า ดูนะคะ กรีดให้มัน โอเค ตอนนี้นะคะ พับนี้นะคะ พับนะคะ เราก็มาใส่กาวกัน โอเคนะ โอเคนะ อ่า ทีนี้มาทากาวตรงนี้นะคะ มาทากาว ทากาวนะคะ ลำดับต่อไปมาทากาว อ่า ทากาวตรงนี้เลยค่ะ อืม ทากาวไปเลย ทากาวนะคะ อืม ทากาว นะคะให้มันติดกันอ่านี่นะคะใส่ทากาวไปแล้วนะคะ โอเค ใส่กาวไปแล้ว กรีดให้มันติดกันให้แนบสนิทเลย นะคะรีดเลยค่ะรีดเลยค่ะโอเค นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองดูซิว่ามันเป็นรูปทรงหรือยังเอาอย่างโอเคต่อไปเรามาพับข้างล่างนี้นะคะข้างล่างนี้นะคะอ่ะส่วนด้านล่างนี้นะคะ พับเลย นับเลยนะ หนึ่ง สอง นะคะสาม อืม สี่ ห้า อ่า ได้แล้วหมวกของครูเซาะนะคะ อ่าดูสิว่ามันเป็นทรงสามเหลี่ยมหรือยังหรือเป็นหมวกหรือยังเรามาดูนะคะ แอนแอนแอน ว้าวเป็นแล้วนะคะเป็นแล้วนะคะเป็นรูปทรง สามเหลี่ยมแล้วก็เป็นหมวกนะคะเป็นหมวกเป็นหมวกแล้วนะคะหมวกพับ หมวกกระดาษจาก จาก กระดาษห่อของขวัญนะคะทีนี้ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันนิดนึงโดยเอาอะไรเอ่ยเรามาตกแต่งกันนะคะเรามาตกแต่งกันโดยเอาริบบิ้นนะคะริบบิ้นสีแดงนะคะทากาวนิดนึงอ่าทากาวให้สวยงามมาตกแต่งเป็นหมวกเป็นหมวกนะคะเป็นหมวก อ่าเป็นหมวกใส่ในวันปีใหม่กันที่จะถึงเร็วๆนี้แล้ว อ่ามาตกแต่งนะคะมาตกแต่ง โอเค เสร็จแล้วก็เราพลิกด้านนี้เลยค่ะ พลิกด้านนี้เลยใส่กาวให้มันนิดหน่อย นะคะ นี่ไง ชัยโยชัยโยชัยโยมาร่วม ชัยโยต้อนรับปีใหม่ อ่าส่งปีเก่าแล้วเรานี่นะคะเราก็ใส่กาวให้มันนิดนึง นะ เราตัดเราตัด
لا إله إلا الله.
ตรงนี้นะคะ อ่านะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่กาวตรงนี้ให้มันนิดนึงให้มันปิดหน่อยนะคะ อ่าโอเค โอเคนะคะ อืมได้แล้วหมวกของครูโซะ ผู้ปกครองและเด็กสามารถทำได้ โอเค นะคะตอนนี้เป็นหมวกแล้ว นี่ไงคะหมวก ปีใหม่ นะคะหมวกปีใหม่นะคะเสร็จแล้วค่ะหมวกปีใหม่ นะคะให้เด็กใส่ในวันปีใหม่เลยค่ะโอเคเอาเป็นว่าชิ้นงานชิ้นนี้มีชื่อว่าการพับหมวกกระดาษจากกระดาษห่อของขวัญนะคะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณครูแวสอบมะมิงนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ